สวัสดีครับ อยู่กับอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ เรามาดูเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ คันนี้ขายนะครับ ขาย สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อรองได้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อรองได้ครับ อ่าเครื่องนิ่มๆสตาร์ทติดง่ายนะครับอ่า นี่ครับ เป็นเครื่อง อี ที หนึ่งร้อยสิบ แท้นะครับนี่ครับอ่า อี ที หนึ่งร้อยสิบ แท้นะครับ เครื่องนี้ก็ทำการ เปลี่ยนซีลใหม่ทั้งเครื่องนะครับอ่าอันนี้ผมขายของแบบไม่โกหกเลยนะครับอ่าเครื่องซื้อมา ตุ้มลูกปืนดังนะครับ ตุ้มถ่วงดังนะครับ ทีนี้ทำการเปลี่ยนลูกปืน ทั้งเครื่องแล้วนะครับอ่าลูกปลอกแหวนไม่ได้เปลี่ยนครับเพราะว่าลูกปลอกแหวน ฟิตอยู่ดีอยู่นะครับ บาวาก็ตีมาใหม่แล้วนะครับ นี่ครับเปลี่ยนซีล ซีลข้างข้อบูทข้างข้อเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับฝั่งนี้ครับแถบนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับอ่าซีล ฝั่งนี้โอลิง สี่ตัวแล้วก็ซีลหนึ่งตัวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับของแท้คูโบต้าทั้งนั้นครับอ่า แกนมือหมุนเปลี่ยนให้ใหม่ครับซีลมือหมุนเปลี่ยนให้ใหม่นี่นะครับ ของแท้นะครับ อ่าของเทียมเราไม่ใช้ครับเพราะว่าใช้แล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สึกอีกนะครับ อ่าพอสึกแล้วเป็นรอยน้ำมันก็รั่วครับ นี่ครับนี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับไส้กรองโซล่าเปลี่ยนใหม่นะครับสายยางเปลี่ยนใหม่ทั้งเครื่องนะครับสายน้ำมันนะครับ นี่ก็ ทำการ รื้อ ล้าง เช็ค ใหม่หมดแล้วนะครับอ่า สองหมื่นหนึ่งพันนี่ได้โครงเครื่องนะครับพร้อมล้อนะครับอ่าได้หมดเลยนะครับเป็นเครื่องโครงเป็นระฆังทองคู่นะครับระฆังทองคู่สามเกียร์นะครับ เป็นสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับเกียร์เข้าง่ายๆเลยครับอ่านี่ผมเดินมานะครับจะเอามาสูบน้ำนะครับนี่ครับเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สองครับอ่า นี่ครับ หนึ่ง สองนี่ครับนี่ว่างครับอ่านี่ถอยครับนี่ครับนี่เกียร์ถอย นี่ครับเกียร์เข้าง่ายๆเลยครับ เกียร์เข้าง่ายๆนะครับ แล้วบีบเลี้ยวทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ครับ อ่าเอาไว้สูบน้ำย่ำนาได้หมดนะครับ นี่ครับเป็น โครงของระฆังระฆังทองคู่นะครับอ่า นี่ครับขายสองหมื่นหนึ่งพัน ต่อรองได้นะครับอ่าโครงนี้เป็น เตะล่างนะครับเตะเทพานเตะล่าง นี่นะครับ อ่า เตะล่างนะครับอ่าวินพัดลมผมเปลี่ยนเป็น สองนิ้วสองนะครับอ่า หรือใครจะเอาวินพัดลมเดิมก็ได้นะครับเปลี่ยนให้ได้นะครับอ่าอันนี้ผมชอบลมแรงๆครับเครื่องก็ได้ไม่ร้อนนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับแห้งๆเลยนะครับอ่าตรงไหนไม่ดีในเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ อ่ายางกันสั่นอะไรก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้ครับ นี่ครับอ่าสนใจก็ติดต่ออาร์มนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ อ่านี่ครับ เดินนิ่มๆครับ เดินนิ่มๆเลยนะครับ อ่า อี ที ร้อยสิบครับสิบเอ็ดแรงครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ อ่า นี่ครับ เดินนิ่มๆครับ นี่ครับ เดินนิ่มๆครับ เครื่องเป็นเครื่องที่ไม่เคยรื้อเลยนะครับ อ่า เครื่องไม่เคยรื้อเลยนะครับ ที่ผมรื้อเพราะอ่าเปลี่ยนลูกปืนครับ นี่นะครับ อ่า เขาไม่เคยรื้อแต่ผมมารื้อล้างเช็คให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเขาจอดทิ้งไว้นานครับ ครับข้างในเป็นตะกงตะกันหมดนะครับ รูหม้อน้ำ นี่นะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ อาร์มรับสายครับ สวัสดีครับ